ก็ต้องยอมรับว่าการนำเสนอเนี่ยมีทั้งมุมที่เปลี่ยนไป และมุมที่ยังย่ำอยู่ในจุดเดิม เริ่มมีคนพูดถึงแล้วว่ามันคือทัศนคติที่ถูกปลูกฝังมาอย่างไม่ถูกต้อง
ณเวลานี้มันยังเป็นลักษณะของการบังคับไม่ใช่ในความสมัครใจ ถึงได้มีกฎหมายบังคับ สื่อมวลชนเนี่ยณเวลานี้ให้พื้นที่กับใคร
ส่วนใหญ่เขาเห็นถึงความสำคัญ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามันดีขึ้น
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสื่อควรจะต้องรู้ เราต้องการสร้างทัศนคติของผู้คนในสังคม โอกาสของสื่ออาจจะนำพาซึ่งโอกาสของชีวิตเพิ่มเติมให้กับท่านเหล่านั้นด้วย